คลิปในวันนี้นะครับจะมาพูดถึงตัวละครที่เก่งจากประสบการณ์ผมนะครับผมจะมีตัวอะไรบ้างไปดูกันครับ SxltyZ ร้านรับเติม Robux ราคาถูกแบบระบบกลุ่ม ย้ำอีกทีไม่ต้องใช้ ไอ ดี Pass ด้วยนะ ราคาเริ่มต้นเพียง ห้า บาทต่อ ยี่สิบ Robux สามารถกดสั่งซื้อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่าน Discord เน้นย้ำจำเป็นแค่เข้ากลุ่มให้ครบ สิบห้า วัน หากนึกถึง Robux ราคาถูกอย่าลืมร้าน SxltyZ ด้วยนะครับ ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Anime Vanguard กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะ พอดีว่าผมได้คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับว่าพี่ตัวไหนเก่งบ้าง หรือตัวไหนเก่งที่สุดหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยเอาข้อมูลตรงนี้มาแชร์ หรือมามีหลายๆคนเนี่ยเพิ่งกลับที่จะมาเล่นเนาะเขาก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะทำตัวละครตัวไหนดี แล้วไม่รู้ว่าจะตัดสินใจทำตัวไหนดี หรือว่าจะไปในทิศทางไหนต่อดีนะครับ หลังจากที่กลับมาเล่นนะ วันนี้ผมก็จะมาชี้แจงแบบชัดเจนเลยในแง่มุมของตัวผมเองเนาะ คือมันจะมีตัวละครที่ผมมีแล้วแล้วใช้งานจริง กับตัวละครที่ผมรู้สึกว่ามันเก่งและได้ข่าวข่าวมาว่ามันก็ยังเก่งมากๆอยู่นะ แล้วก็จะแยกเป็นอีกส่วนนึงก็คือส่วนของตัวละคร support นั่นเองนะครับ วันนี้จะแยกเป็น สาม ส่วนเหมือนเดิมนะ คือตัวละครที่ผมใช้แล้วการันตีแน่นอนอะจากประสบการณ์อะว่าเก่ง buff อะไรก็เก่ง ทำไว้ก็เก่งนะครับ กับตัวละครที่ผมยังไม่ได้เคยใช้เลย แต่ข่าวคราวหรือว่าประสบการณ์เนี่ยจากการที่ไปลองลงด้วยอะไรเงี้ยมันเก่งนะครับ แล้วก็ตัว support ที่น่าจะทำเรียงตามลำดับความสำคัญไปเลยนะครับ โอเค เริ่มจากข้อแรกก่อนเลยคือตัวละครที่ผมเคยใช้งานและประสบการณ์ใช้งานแบบอย่างโชกโชนเลย เรียกว่าใช้บ่อยมากๆเลยครับ ตัวละครตัวแรกก็เป็นโกโจเลยครับ เนี่ย list นี้เลยครับ นี่คือ list ตัวเก่งที่ผมมีใน ไอ ดี นะ คือโกโจนั่นเองครับ โกโจเนี่ยเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าเกม Anime Vanguard เนี่ยอวยสุดๆ เพราะความสามารถของมันเนี่ยเรียกได้ว่าใช้งานง่าย แล้วก็เก่งมากๆด้วย แต่โกโจมันจะมีข้อเสียนิดเดียว ข้อเสียนิดเดียวคือช่วงแรกมันจะการมอนยาก แต่ใน wave แรกๆการวางตัวมันเฉยๆเนี่ยมันก็เก่งเหมือนกันนะครับผม แล้วใครมาเปิด tier อะไรมาบังผมเนี่ยนะนะครับโกโจเนี่ยเป็นตัวละครที่ถ้าผู้เล่นใหม่เนี่ยกลับมาคิดอะไรไม่ออกอยากได้ตัวละครเก่งๆที่เอาไว้เคลียร์คอนเทนต์เยอะๆเคลียร์คอนเทนต์ยากๆเนี่ยยังไงก็ต้องนึกถึงโกโจก่อนเลยคนแรกนะ คือด้วยคำที่ว่าตัวละครมันครบเครื่องครับถอดสมองเล่นโดยการที่แบบว่าไม่ต้องคิดอะไรเลยแค่วางไปแล้วอัพอัพอัพพอถึงขั้น Full เอ โอ อี แม่งก็แบบเก่งจนเป็นบ้า skill กดมันก็สามารถที่จะหยุดมอนในระยะวงของมัน ยิ่งวงมันกว้างเนี้ย Full เอ โอ อี ของมันก็จะยิ่งแบบแรงแล้วก็ไกลขึ้นนะครับผม โอเค นี่คือตัวละครตัวแรกนะครับ ตัวละครตัวต่อมานะครับ เป็นตัวละครที่ผมมองว่าแม่งเก่งเหมือนกันนะครับเดียโก้ซึ่งเป็นตัวละครที่ยังหาได้อยู่จาก raid เลยนะครับ แต่ว่ามันจะเล่นยากนิดนึง แต่ตัวละครมันเนี่ยเก่งมากๆเลยครับ กับ skill หยุดเวลาทั้ง map คือ skill กดมันเนี่ยเรียกได้ว่าอรรถประโยชน์มากๆ แล้วความสามารถของมันเนี่ยก็รุนแรงอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น damage นะครับ หรือว่าความเร็วโจมตี หรือว่าระยะอะไรของมันเนี่ยก็คือมันก็ครบเครื่องมากๆ ถึงแม้ตัวผมเนี่ยจะยังไม่ อีโวนะแต่จากประสบการณ์ที่ผมแบบเรียกได้ว่า มันเก่งอะเอาง่ายๆจริงๆมันเก่งครับมันเก่งแบบมันมันก็เก่งอะแต่มันอาจจะทำได้ยากกว่าโกโจนิดนึงโกโจมันต้องแบบว่ามันสุ่มจากในตู้ได้แต่ว่าอาจจะเกลือหรือว่าอะไรอย่างนี้แต่ตัวนี้ก็คือต้องไปลงนะครับเป็นตัว Exclusive จาก raid โจโจ้เนาะโอเคตัวละครตัวต่อไปครับเป็นตัวละครที่ผมมองว่าเก่งรองจากสองตัวนั้นก็คืออีกริสนั่นเองนะไออีกริสเนี่ย ต้องหาเลยนะครับเป็นตัวละครที่ยังยังเก่งอยู่อ่ะมัน meta ตลอดกาลจริงตั้งแต่ patch แรกเปิดออกมา Solo Leveling จังหวะนี้คือ patch แรกหลายๆตัวเนี่ยตก tier เป็นที่เรียบร้อยใช้งานไม่ได้เป็นที่เรียบร้อยแต่อีกริสนะครับเขายังยืนอยู่คือเขาจะอารมณ์แบบโกโจเลยนะครับผมแต่สิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยจะสังเกตได้ว่าสามตัวที่ผมแนะนำไปเนี่ยมันจะเป็น immune stun หมดเกม Anime Vanguard นะครับไม่มีตัวบินไม่มีอะไรอย่างนี้แต่ข้อเสียคือ มัน stun เยอะพวกแบบว่า debuff เยอะแปลว่าตัวละครที่ดีหรือตัวละครที่มันมีความสามารถเนี่ยคือตัวละครที่มันตี full เอ โอ อี ได้และอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นตัวละครที่ skill กดต้องดีมากๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นตัวการ stun ถ้าการ stun ได้เนี่ยเท่ากับเก่งแล้ว คือมันจะไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องอื่นเลยถ้ามัน immune stun ได้เนี่ยเพราะส่วนใหญ่บอสมันจะ stun เรานะครับซึ่งสามตัวที่ผมกล่าวมาเนี่ยมัน immune stun หมดก็คือการ stun หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นโกโจหรือว่าเดียโกหรืออีกริสนะครับอีกริสเนี่ยใครเข้ามาใหม่จริงๆเนี่ยหรือว่าเป็นผู้เล่นที่ยังไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยผมแนะนำว่ายังไงก็ต้องหาตัวละครมันแบบ ไม่มีโกโจก็แทนได้ไม่มีเดียโก้ก็แทนได้ เรียกได้ว่าตัวมันเก่งมากๆนะครับอัตราออกอาจจะยากนิดนึงแต่ว่ามันคุ้มที่จะหาครับแล้วก็น่าจะเป็น meta อีก patch ต่อไปเธอด้วยซ้ำนะสำหรับอีกิสนะครับผมโอเคไปกันตัวละครตัวต่อไปนะครับตัวละครตัวต่อไปนะครับกิลกาเมสนั่นเองนะกิลกาเมสเนี่ยพอสุดท้ายแล้วเนี่ยมันอัพเป็นขั้นสุดท้ายนะครับแต่ตัวมันยังคงตีออกไปเป็นกรวยอยู่คือเป็นสามเหลี่ยมกรวยออกไปข้างหน้าแต่ตัวละครมัน skill กดเนี่ยช่วยเหลือทีมคุณได้เยอะมากแต่ skill กดมันไม่ได้ดีเท่ากับเดียโก้ขนาดนั้นผมมองนะเดียโก้เนี่ยตีแรงด้วยแล้วกดคือหยุดทั้ง map เลยมันช่วยทำให้ทีมเล่นง่ายขึ้นแต่กิลกาเมสเนี่ยเป็นแบบว่า skill กดของเขาเนี่ย จะฆ่ามอน ที่เลือดต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะบวก damage เลยบวก damage เยอะมากถ้า trade ดีๆโหดๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยตัวมันก็จะเก่งมากๆเหมือนกันแต่ณปัจจุบันเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้งานมันสักเท่าไหร่เพราะว่ากว่ามันจะกด skill ได้เนี่ยมันต้องอัพไปไกลนิดนึงผมเลยมองว่าถ้า ไอ้สามตัวข้างหน้าที่ผมพูดมาเนี่ย tier S อ่ะ อันนี้ผมให้ประมาณ A แล้วกันนะครับคิวกาเมสนี่ผมให้อยู่ A แล้วกันก็คือใช้งานได้ดีแต่ไม่ได้แบบ the best นะครับผมแต่ก็ยังควรหานะเพราะว่าสี่ตัวที่พูดมาเนี่ยรวมกิลกาเมสด้วยเนี่ย มันก็ immune stun หมดเลย เป็นตัวที่กัน stun หมดเลยเห็นไหมฮะ อ่า ตัวละครตัวต่อมานะครับ ที่ผมจะแนะนำก็เป็นเบจิต้าครับ meta ตลอดกาล ปัจจุบันยังใช้งานอยู่เลย เรียกได้ว่าถ้าเป็นตัวต้นเกมผมให้ tier S แต่ถ้า Overall ทั้งหมดมันอยู่ tier A ครับ ก็คือดีใช้งานง่ายถอดสมองใช้งานบ่อย อันนี้นะครับ คือเบจิต้าเนี่ยมันจะส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาจะไม่ค่อยได้อัพอะไรมันสักเท่าไหร่ก็คือวางไป ไม่อัพขั้นเป็นขั้น skill สองก็คือ Galick Gun แล้วเขาก็จะไม่ได้ใช้งานต่อแล้วเบจิต้าผมยังใช้งานอยู่เลยนะปัจจุบันเนี่ยแล้วดาวเดียวด้วยนะ ดาวเดียวก็เก่งมากแล้วครับ จะสังเกตได้ว่า stat ของผมแค่ S เอง แต่วางลงไปแล้วอ่ะเขาตี สองจุดเก้าหก เค ประมาณ สี่ฮิต เยอะมากๆ มาถึงมันวางปุ๊บมันก็ฆ่าฆ่าฆ่าเลย เป็นตัวละครที่แบบเริ่มใหม่ควรที่จะหาควรที่จะเล่น แต่ถ้าเทียบ overall แล้วความเก่งท้ายๆเนี่ยเขาก็เป็นแค่ตัวแทนเฉยๆ เป็นตัวแบบเคลียร์ต้นเกมเฉยๆ แต่มันไม่ไม่เหมาะกับการที่วางลงไปแล้วแบบ spend เงินให้มันแล้วอ่ะ มันเป็นแค่ตัวกันต้นเกมเฉยๆ แค่นั้นเองครับ แต่ถามว่าดีไหมก็ยังดีอยู่มากๆ ผมเลยให้เป็น tier A ต่อจากตัวที่ว่ามานะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวที่ ห้า ก็เป็นเบจิต้าไป แล้วก็มาถึงตัวทดแทนกันบ้างครับ อย่างอูซุยเทนเกนนะ ผมยังมองว่าเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าผม take down ไป สี่แสนแล้วอ่ะ ผมใช้งานมันเยอะมากๆนะ คือเทียบกับว่าที่ผมบอกว่าผมใช้งานโกโจไปเยอะอะลองดูสิ ตีไปแค่สองแสนสี่นะ แปลว่าผมใช้งานอุซุยมาเยอะมากๆกว่าครับ เพราะตัวละครเนี่ยมันอยู่กับผมมาตั้งแต่มันเข้าเกมมาเลย เพราะว่ามันเป็นตัวละคร Full เอ โอ อี แต่ข้อเสียที่มันสู้โกโจไม่ได้ แล้วมันต้องลด tier ลงมาเนี่ย เหลือแค่ tier A เฉยๆเนี่ย เพราะว่า Full เอ โอ อี ของมันเนี่ยขึ้นได้ไวมากนะ ก็คือขึ้นไวเหมือนกัน แต่สิ่งที่มันไม่สามารถมาทดแทนได้คือมันไม่สามารถกัน stun ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ คือมันจะมีโอกาสหลบเฉยๆ คืออูซุยเนี่ยมันจะมีpassive โอกาสหลบนะครับ ไม่ใช่ immune stun แล้วระยะมันจะเพิ่มด้วยเวลามันหลบ เออ พอพอมันหลบปุ๊บระยะ แล้วก็damage มันจะเพิ่มด้วยนะครับ แล้วก็หนำซ้ำคือโอกาสหลบเนี่ยมันไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะ โอกาสหลบมันสูงสุดอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าหลบบ่อยๆนะครับ ก็คือเยอะกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะมันก็ถือว่าเก่ง เป็นตัวละครที่แบบส่วนใหญ่บอสตีมาหลบ stun ได้บ่อยอยู่เหมือนกัน แต่มันก็ไม่ได้หลบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ ผมก็เลยบอกว่าตัวมันก็เลยไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่ก็เป็น Full เอ โอ อี อีกตัวหนึ่งที่ถ้าไม่มีตัวอื่นๆก็อุซุยเถอะครับ ตัวมันก็เก่งมากๆ จะประมาณนี้เลยครับสำหรับตัวละครที่ผมแนะนำนะ นี่คือผมแนะนำไปประมาณ หก ตัวเต็ม ผมว่าเพื่อนๆคงจะมีlist ในหัวแล้วว่าควรจะไปทำตัวอะไรหรือเออเราจะไล่ตัวเก็บตัวไหนดีอะไรอย่างนี้ แล้วก็ตัวละครต่อไปครับ อันนี้คือข้อมูลผมไม่ได้มีแล้วนะ เพราะผมไม่ค่อยได้ใช้งานจริงเท่าไหร่ครับ แล้วก็ก็ไม่ได้เก่งด้วย หมายถึงว่าผมก็ ไม่เคยใช้งานนะ เป็นตัวละคร สาม ตัวนี้เลยที่ผมจะแนะนำนะครับว่ามันเก่งนะ ตัวแรกเลยครับแลนเซอร์นะ ตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่ควรทำอย่างยิ่ง ซึ่งอันเนี้ยผมไม่ได้เอาประสบการณ์ตรงมาแชร์ แต่ว่า passive จากที่อ่านแล้วเนี่ยไม่เก่งแน่ๆ เก่งแน่ๆ มันมันไปแทนถ้าเอาจริงๆ มันน่าจะไปอยู่นำหน้าเบจิต้าเลยแล้วด้วยซ้ำที่ผมจัดไว้เมื่อกี้เนาะเนี่ยถ้าเบจิต้าอยู่ตรงเนี้ยแลนเซอร์น่าจะอยู่หน้ากิลกาเมสซะด้วยซ้ำนะ เออ แต่ว่าผมไม่มั่นใจจริงๆผมก็เลยแยกออกมานะครับเผื่อเพื่อนๆอาจจะเชื่อผมก็ได้ไม่เชื่อผมก็ได้ ต่อมานะครับเป็นวาเลนไทน์นะวาเลนไทน์เนี่ยเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าสามารถสร้างร่างโคลนแล้วก็แยกออกมาได้ สอง ตัวเลยด้วยซ้ำคือตัวมันเนี่ยทำร่างโคลนออกมาได้ แล้วความสามารถก็คือคล้ายๆกับมันเลย แต่ว่าจะโจมตีเบากว่า นั่นก็คือเป็น mechanic ใหม่ที่น่าสนใจมากๆ แล้วตัวมันเนี่ยพอ evo จาก Mythic อ่ะจะกลายเป็นตัว Secret ทันที งงไหมล่ะ มันคือบอส map ของ raid โจโจ้ผมก็ยังไม่เคยใช้งานแต่บอกเลยนะ จากที่เห็นน้องๆใช้งานมา ตัวมันเก่ง เก่งมาก ยังไงก็ควรค่าแก่การทำครับ เออ แต่ผมก็มี choice อยู่ว่าจะ evo นะครับ คือหลาย ๆ ตัวที่มันเก่งเนี่ยผมยังไม่ได้ evo เลย เพราะว่าก็อย่างที่ผมบอกไปนะที่ผมแนะนำจากประสบการณ์ตรงมาเนี่ยไอ้สามตัวข้างหน้าเนี่ย ไอ้สี่สามสี่ตัวข้างหน้าเนี่ยหรือไอ้ list เนี่ยผมมีแค่นี้ผมก็ยังไม่ได้ทำตัวเก่ง แต่ถามว่าตัวไหนเก่งผมก็เอามาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ตัวละครตัวต่อไปเนี่ยอ่ะอันนี้รู้สึกว่ามันจะ immune stun ด้วยวาเลนไทน์เนี่ยแล้วก็ตัวละครตัวต่อไปครับเซเบอร์นี่น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เก่งมากๆในอ่าตระกูลเฟดผมพูดสรุปง่ายๆอย่างนี้กันตระกูลเฟดเนี่ยเก่งทุกตัว เพราะว่า passive มันอะเหมือนมันแบบเป็นแบบเหล็กร้อนๆมากๆอะคือความสามารถมันใหม่มากๆครับ มันเลยมีทั้งอ่าเนี่ย respawn ด้วย คือสามารถตี knockback กลับไปได้ แล้วก็มี skill กดด้วย มี passive ที่ immune stun ด้วย เยอะมากๆ ผมเลยมองว่าเซเบอร์เนี่ยเป็นอีกตัวที่เก่งมากๆ ควรค่าแก่การทำนะ แต่ผมยังไม่ได้ทำเพราะผมไม่ได้อวยน้องเขาเท่าไหร่นะครับผม แต่ว่ามันเก่งอะเอาง่ายๆมันเก่งทำเถอะ ถ้าถ้ามีโอกาสทำก็ทำได้ครับ สาม ตัวนี้นะ อันนี้ผมมองว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวผมการันตีว่ายังไงมันก็เก่งอะนะ โอเค หมดไปแล้วครับสำหรับตัวเก่งนะไล่ไปเลยนะนะ ก็ลองหยิบไปปั้นดูเล่นดูก็ได้นะครับผม โอเค มากันที่ข้อที่ สาม ครับ ข้อที่ หนึ่ง ข้อที่สองไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ข้อที่ สาม คือตัวละคร support น่าทำตอนนี้ ตัวแรกเลยเนี่ย ผมบอกได้เลยนะว่าน่าทำมากครับฟูบุกิ ฟูบุกิเนี่ยเป็นตัวละครธาตุ nature แต่ความสามารถของเขาอะเก่งมาก คือมันเป็นตัวละครที่สามารถแบบวางไปเฉยๆ ไม่ต้องอัพอะไรเลย ใช้งานได้เลย คือมันจะลดความเร็วโจมตีให้เพื่อนทั้งทีม ทั้งทีมเลยในระยะมันอะห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์นี่เยอะนะสำหรับ cooldown การโจมตีอะแล้วพออัพเต็มปุ๊บอะระยะทั้งหมดอะจะลดหมดเลย นี่คือสาย support ที่แท้จริงควรจะทำมากๆครับ แล้วณปัจจุบันเนี่ยคนใช้งานเยอะมากๆ เพราะมันเป็นตัวแค่วางเฉยๆก็ใช้งานได้แล้ว แล้วก็อัพก็เก่งด้วย damage ก็ไม่ได้เบาจะเท่าไหร่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ Protective Barrier ครับ เป็น skill ที่น่าสนใจมาก ๆ คือเขาจะล้าง debuff ให้ อย่างเช่นตัวละครข้างเคียงของฟูบุกิเนี่ยมึนเขาจะล้าง debuff ให้ทันที หนึ่ง ตัวแบบอัตโนมัติ คือเขาจะสุ่ม random ในระยะ แล้วก็ล้างให้เลย ไม่ว่าจะติดอะไรก็ตามแต่ล้างทันทีอ่ะแบบไม่ ถ้าเป็นซากุระเนี่ยต้องอัพแล้วค่อยกดทุกคน ถ้าทุกคนเคยเล่น patch ของ Demon Slayer มาเนี่ย มันจะมี Medical ก็คือเป็นการ cleanse all buff แต่ของฟูบุกิเนี่ยไม่ต้องกด มันล้างให้เลย แต่ว่ามันจะล้างให้แค่ตัวเดียว ก็คือเราไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมันเยอะ แล้วถ้าเราวาง สาม ตัวใกล้เคียงกันอะ ฟูบุกิมันวางได้ สาม ตัวเนาะ มันจะล้างให้ สาม ตัวเลยครับ อันนี้คือความสามารถที่ผมมองว่าควรปั้น ตัวละครควรปั้น แถมมีอะไร มี cosmetic แบบสุด X ด้วย นี่เป็นไง มีผมออกมาด้วย ตลกมากนะ เออ อย่างน้อยก็ปั้นเถอะครับ ตัวละครตัวต่อมานะครับ ผมมองว่าเป็นตัวละครที่เก่งนะ ก็คือโจโซนั่นเอง โจโซมันเป็นตัว support อะเอาง่ายๆ จริงๆ โจโซเนี่ยผมก็มองว่าก็ทำได้ แต่ส่วนใหญ่น้องหลามบีมเนี่ยมันใช้งานได้ง่ายกว่า นะ แต่ก็เป็น support ที่ผมก็ควรค่าแก่การทำอะผมว่านะ เพราะว่า เป็น support ที่เป็น Full เอ โอ อี ตีตีติดเลือดออกอะคือถ้าไปเล่นไอ้ด่านยาวๆ แล้วสามารถอัพโจโซได้ มันก็เก่ง เพราะน้องเอาน้องหลามบีมไปมันก็แค่แบบว่ามันจะ ตัดเลือดให้อย่างเดียว แต่ถ้าเราไม่ได้ไปอัพมันอ่ะ มันก็อัพมันตัน damage มันก็ไม่แรง แต่อันนี้ damage อย่างแรง ก็ผมก็มองว่าเป็นอีก choice หนึ่งที่ควรทำกับทีมสถานะเนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับสำหรับซาสึเกะเมื่อก่อนเนี่ยอย่างที่บอกผมด่าซาสึเกะไว้เยอะมาก แต่ณปัจจุบันเนี่ยเขาปรับมามันเก่งขึ้นเยอะแล้วซาสึเกะเนี่ยความสามารถตอนนี้เก่งมาก น่าจะเป็นตัวเดียวเลยมั้งครับ ที่เป็นระดับ mythic ขึ้นไปที่ทำ stun ได้ ทำแบบว่าทำแบบทำ stun ได้แล้วเป็นไม่กี่ตัวด้วยมั้งที่เป็นท่า spark อะที่ผมบอกไปนะครับท่า spark เกมนี้น้อยมากก็คือท่าสายฟ้าเนาะคือมันจะมีพวกอ่าคิรัวทำได้ แล้วก็มีคาคาชิ แต่มันเป็นตัวสีม่วงทุกคน แต่ซาสึเกะเป็นตัวสีรุ้งครับ แล้ว damage ผมบอกเลยว่าไม่ใช่ขี้ๆวางได้ สี่ ตัว stun รัวๆ ถ้าคุณปรับพวก priority ลำดับการตีดีๆ มันจะ stun มอนทั้งแถวเลย ผมเลยเหมาะแบบว่าคิดว่าถ้ากลับมานะควรปั้นณปัจจุบันนะ เพราะทีมสถานะมันเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว ถ้าใครชอบเนาะ โอเค ประมาณนี้ครับ สาม ตัวแรก ต่อมาเป็นตัวละครที่ผมยังไม่ได้เคยใช้นะ เออ ก็คือเอมิเลียนั่นเอง เอมิเลียเนี่ย ตอน live stream อยู่เนี่ย มีคนเข้ามาบอกนะครับว่าเขาเป็นเหมือน support สาย freeze ที่กึ่งกึ่ง ดี พี เอส นิดนึง แล้วผมยังไม่ได้ลอง EVO นะว่าความสามารถมันเป็นอะไรยังไง แล้วยังไม่ลองใช้จริง แต่ก็มองว่าน่าจะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่เก่ง เพราะว่าตอนนั้นผม live stream อยู่แล้วมีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเอมิเลียเก่งมากครับ ถือเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าปั้น ผมก็เลยบอกอ๋อนะก็เก็บไว้เป็น list ละกัน แต่ว่าตัวผมยังไม่ได้ลองเล่น ก็เลยเอามาชี้ชี้นำให้เพื่อนๆลองดูว่าเออไปลองใช้งานดูครับ น่าจะเก่งนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับที่ผมแนะนำไปในคลิปที่แล้วซาโซริอันนี้คือที่ผมแนะนำคือมันใช้งานง่ายครับ มันถอดสมองอ่ะ มันหาจาก pass แล้วมันก็ใช้งานได้เลย พอมันใช้งานได้เลยปุ๊บมันวางถูก แล้วก็ passive มันน่าสนใจครับ passive หลบ แล้วก็ passive ตีติดไฟ เป็นตัวละครที่ไม่ได้มีธาตุไฟเลยเลย แต่ตีติดไฟ ก็ผมมองว่าผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ย มันเป็นตัว support ในระยะแรกได้ หรือว่าบางคนอาจจะอวยมากจนสามารถเอาไปเล่นระยะหลังได้ด้วยซะด้วยซ้ำผมก็มองว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ควรปั้นนะครับสำหรับสาย sup ดี พี เอส นั่นเอง แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ สุดยอด meta ตลอดกาล เรียกได้ว่าถ้ารวมตัว support แล้วเนี่ย ไอ้เจ้านี่เนี่ย มันจะไปอยู่ใน tier ที่ผมจัดก่อนหน้านี้เลยคือไปอยู่แถวแถวนี้เลยนะ ไปอยู่ความเก่งถึงแถวแถวนี้เลย เพราะว่าอะไรตัวมันเป็นตัว slow ตัวเดียวในเกมครับ เป็นตัวเดียวที่ slow ในเกมได้ และความสามารถของมันคือมัน slow หนักมาก แล้วมันหาโคตรง่าย เรียกได้ว่าตอนนี้ tier list ต่างชาติหรืออะไรก็ตามแต่ ก็ยังให้เขาเกือบ A แล้วไป S ด้วยซ้ำนะ เพราะมันไม่มีใครมาแทนเขาได้สำหรับฮอกโคไดอ่ะ เออ แม่ลูฟี่อ่ะ ไม่มีใครแทนแม่ลูฟี่ได้ ผมบอกเลยนะ ยังไงก็ควรเก็บไว้ใน ไอ ดี นะครับสำหรับคอโคไดตัวม่วงกี่ตัวไม่มีอะไรยังไงก็ช่างมัน สีฟ้าไม่มีสีทองไม่มีอะไรก็ช่างมัน แต่ตัวที่ควรมีคือคอโคไดครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วละกันสำหรับการแนะนำตัวละครเนาะผมว่าหวังหวังเพื่อนเพื่อนเนี่ยจะได้ประโยชน์จากสิ่งที่ผมพูดออกไปหรือว่าให้ข้อมูลไปเนาะก็ถือว่าเป็นการแชร์แชร์กันแล้วกัน ใครที่คิดว่ามันมีตัวเก่งกว่านี้ หรือตัวน่าสนใจมากกว่านี้เนี่ยสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันข้างล่างได้นะครับ หมายถึงว่ามาคอมเมนต์บอกผมว่าพี่ตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันนะอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวละครที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยมันยังเป็นตัวละครที่สามารถหาได้อยู่นะครับ ตัวละครที่มันเก่งและไม่สามารถหาได้แล้วเนี่ยผมก็จะไม่ได้หยิบมาพูดสักเท่าไหร่เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย